เฮ้ยวันนี้ทำผมทรงอะไรดีนะ รู้แล้ว วันนี้ Buablink ขอนำเสนอ เปียสามมิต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 ิ step แรกนะคะ เราจะต้องเบี่ยงผมมาทางด้านขวาก่อนเลยค่ะ ใช้ 2 นิ้วแบ่งผมออกเป็น 3 ส่วน นี่คือส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 แล้วก็ส่วนที่ 3 นะคะ ทีนี้เราหยิบส่วนแรกค่ะ แบ่งส่วนแรกออกเป็น 2 ส่วน นำเอามาครอบที่ส่วนที่ 2 ค่ะ พอครอบส่วนที่ 2 เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำส่วนแรกเมื่อกี้นะคะ มา twist กันค่ะ พอ twist เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะมาครอบที่ส่วนที่ 3 ค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะ เราก็จะทำซ้ำอีกหนึ่งทีค่ะ โดยที่แบ่งส่วนที่ 1 ออกเป็น 2 ส่วนแบบนี้นะคะ ครอบทับมาที่ส่วนที่ 2 จากนั้นก็ twist ค่ะ แล้วก็นำมาครอบที่ส่วนที่ 3 ค่ะ อีกหนึ่งทีค่ะ แบ่งส่วนที่ 1 เป็น 2 ส่วน ครอบทับส่วนที่ 2 จากนั้นนะคะก็ twist แล้วมาครอบทับส่วนที่ 3 เลยค่ะ เห็นไหมคะตอนนี้เนี่ยเราเริ่มสังเกตเห็นว่ามันเป็นเปียคิวบ์แล้วนะคะ ดูแบบเป็น 3 มิติเลย ทีนี้เราก็ทำซ้ำ step เดิมไปเรื่อยๆ จนผมหมดได้เลยนะคะ พอสุดปลายผมแล้วก็มัดด้วยหนังยางเลยค่ะ วันนี้นะคะก็ใช้หนังยางสีชมพูเลย แล้วก็ finish look นี้นะคะ ด้วยหมวกหรือว่าใครจะใส่ที่คาดผมก็ได้เลือกเอาเลยค่ะ เอาที่สบายใจเลย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทรงเปีย3มิติค่ะ แต่ว่าไม่ใช่มิติพิศวงนะจ๊ะ เป็นมิติที่สวยงามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Buablink ต้องไปแล้วค่ะ หวังว่าสาวๆจะชอบกันนะ มาทักทายกันได้ที่ IG แล้วก็ Facebook ของบัวนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ที่ช่องของบัวเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ วันนี้บ๊ายบาย